อึ๊บ เฮ้ย จัดระเบียบบ่ได้สักที สวัสดีจ้า วัดเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินเมี่ยงกุ้งกับยายปลา กุ้งสดๆ ลวกเนาะนะคะ น้ำจิ้มทำเองแซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้อง ใส่ขิงด้วยเด้ หอมขิงนะพี่น้อง ถั่วลิสงเนาะ มีเส้นหมี่นะพี่น้อง เส้นหมี่คั่ว คั่วน้ำเปล่าๆ นั่นละ นะพี่น้องมากินด้วยกัน วันนี้จะมีหยังเล่าให้ฟัง ตลกตลกเด้พี่น้อง วันนี้นะ ค่ำ ยายปลาก็บ่มีกับข้าวจะกินเนาะ ยายปลา <laughs> จะเล่าให้ฟัง ยายปลาจะไปซื้ออาหารกินนี่แหละ จะไปซื้อกุ้งซื้อผักนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขายขี้หน้าขนาด <laughs> ไปถึง ยายปลาก็บ่กล้าใช้ ATM เด้ บ่รู้ว่าเงินมีเท่าไหร่ ถามคุณตา โทรไปถามคุณตาเมื่อวานนี้ คุณตาบอกว่า ยายปลามีตังค์อยู่ในไอ้บัตร ATM แหละนะ เงินของยายปลาน่ะ บ่ได้กดมาใช้ว่าหั่น พอวันนี้ไปกดเงินบ่ออกพี่น้อง คิดว่ากดระบัตร ATM ผิด <laughs> พี่น้อง ที่ไหนได้บ่แม่นเด้พี่น้อง โอ้ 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 ขายขี้หน้า แซ่บ ถึงใจ ไปกดเงินบ่ออกพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ เป็นอิหยัง ยายปลาว่ายายปลาลืมรหัส ATM เนี่ย บ่แม่นแหม คักหลาย เงิน ยายปลาส่งเงินไปไทยแล้วเขาหักค่าโอน มันเลยบ่เหลือในบัญชีพี่น้อง ยายปลาก็เงินเขาหักไปเรียบร้อยเลยน่ะ ยังบ่ได้หักเดี๋ยว ดีน่ะ ยังบ่ทันได้ซื้อของเลยพี่น้อง ไปกดเงินก่อน กลัวอายขายขี้หน้าหั่นละ คิดไว้แล้วน่ะ เอ้ย เงินมีเปล่า บ่มั่นใจ ไปกดแล้วเงินบ่มีท่านี่ ยังบ่ทันได้ซื้อของ ยู้รถเข็นออกเข้าไปแล้วล่ะ จะเป็นต้องยู้รถเข็นออกมาข้างนอกแหม กดเงินบ่ออก <laughs> แต่เงินในกระเป๋ามีบ่ ยังมีอยู่นะพี่น้อง แต่ว่ากลัวมันบ่พอจ่ายหั่นนะพี่น้อง เพราะของมันแพงขึ้นเด้ ตั้งแต่โควิดมานี่นะพี่น้อง ของแพงขึ้นแหม ยิ่งผักยิ่งแพงแหม ผักผลไม้น่ะแพงขึ้นแหม ตั้งแต่โควิดมันมาเด้พี่น้อง ยายปลาก็เลยกลัวเงินบ่พอจ่ายคือเขาแหละท่านี่ ก็ไปกดทันแล้วพี่น้องเอ้ยเงินบ่ออก เงินบ่ออกยายปาก็ยู่รถเข็นออกมาไว้ข้างนอกที่เดิมก็โทรหาคุณตาคุณตาขับรถอยู่เด้ทำงานเด้คุณตานะ เออ ยายปาก็โทรหาคุณตา บอก เช็คเงินให้หน่อยเนาะยายปาขี้คร้านไป ธนาคารเด้ เออเพราะว่าถ้าคุณตาเขาว่างเขาเช็คได้นะ คุณตาก็บอกว่า ไม่ต้องเช็คหรอกตังค์เธอไม่มีแล้ว <laughs> แล้วยายปาก็เลยบอกว่าแล้วทำไมไม่โอนให้ยายปาเดี๋ยวพี่น้องเออนี่นะ คุณตาบอกลืมโอน <laughs> พี่น้อง ยายปาบอก เนี่ยออกมาซื้อของกลัวเงินมาพอจ่ายให้เขา ถ้าซื้อจริงๆมันก็พอจ่ายหรอกพี่น้องเงินในกระเป๋ายายปาน่ะ มันตั้ง40 ยูโรนะเกือบ40นะขาดอีก2 เซน2 ยูโรนะ คุณตาบอกอีก10 นาทีเดี๋ยวโอนให้นะ พัก10 นาทีแหละคุณตาโอนเข้ามา แล้วก็โทรมาบอกเลย ยายปาก็เลยว่า โอนไปแล้วบอกเออแค่นี้แหละขอบคุณหลาย <laughs> เขาโอนเงินให้แล้วบอกพอแค่นี้แหละไม่ต้องคุยมากว่าได้พี่ปา พี่น้อง จะช้อปปิ้งว่าได้เออจะซื้ออาหารหิวข้าว บ่มีอย่างกินแท้ๆเด้พี่น้องในตู้ยายปานะ เพราะว่ายายปา2-3 วันยายปาไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะ น้อยครั้งที่ยายปาจะออกไปข้างนอกเลยพี่น้อง ขี้คร้าน เวลากินเผ็ดที่ไรอย่างเหมือน มีความรู้สึกน้ำมูกมันจะไหลเลย ท่านละความ วันนี้น่ะพี่น้องโอ้ย ออกมาได้ก็มาซื้อ กับข้าวเนาะซื้อกุ้งพี่น้องดูผักชีของเขาเด้อพี่น้อง ข้างกลางตั้งแต่รากอะไรน่ะเขากระโกกอะเขาตัดไปแล้วเขาฮื้อแต่ไอ้นี่ ไอ้ติดก้านมานิดนึงใบก็ก้านมานิดนึงนี่พี่น้อง โอ้ยเผ็ดขนาดทำเองแท้ๆเนาะ พริกหลายอยู่ด้วยนี่ โอ้ยห่อก็บ่งามดอกพี่น้อง เอาให้มันกินได้ก็พอละเนาะ แซ่บหลายพี่น้อง กินเส้นหมี่ เห็นเพื่อนๆกินกันเนาะ ก็อยากเด้พี่น้อง แซ่บมาเด้อมากินด้วยกัน กุ้งก็ตัวบ่ใหญ่หรอกตัวแค่นี้แหละ กุ้งก็แพงอยู่เลยพี่น้องบ่ถึงกิโลหรอก15 ยูโรกว่าได้มั้ง แซ่บหลาย <coughs> เอาไว้ขมักพริก ทั้งพริกทั้งขิงพี่น้องเอ้ย มันแซ่บเด้เนี่ยหวานไหม ผักสดๆเนาะ แต่ยายปลาบ่ค่อยคิดซื้อผักไอ้แดงๆนี่มากินเท่าใดเด้พี่น้อง บอกตรงๆยายปลา ขี้ดินมันเยอะนะพี่น้องถ้าล้างทีนะล้างผักไอ้แดงๆนี่นะต้องล้างสัก 3-4 น้ำเด้ไม่งั้นจะกินก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเด้พี่น้องกินล้างน้ำผ่านไปก่อนเด้แล้วก็ค่อยแช่น้ำยายปลาก็จะแช่น้ำเกลืออะไรเงี้ยนะคะ ง่ายๆคือน้ำเกลือนะพี่น้อง ผักทุกอย่างหน้า ปีนี้เนาะ มันเป็นแบบอะไรอะ เชื้อโรคเชื้อรามันก็เยอะขึ้นเนาะนะไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์เนาะเชื้อโรคมันมาทั้งเนื้อทั้ง <laughs> เนื้อสัตว์นะ คนเนี่ยนะ ก็กินอะไรก็กินให้สุกๆดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะอันตราย ดูแลสุขภาพนะพี่น้อง เป็นห่วงทุกคนละค่ะ บ่ว่าญาติพี่น้องเพื่อนร่วมโลกนี่นะเป็นห่วงทุกคนนะพี่น้อง อยากให้ดูแลสุขภาพกันดีๆเด้ ยายปลานี่ต้มจนสุกเลยพี่น้อง ยายปลาบ่ค่อยกิน ของดิบเด้ แทบบ่กินเลยล่ะอีหยังก็ต้องกินให้สุก มันเป็นนิสัยซะแล้วพี่น้อง โอ้ยขออภัยด้วยมีแจ๊ะแจ๊ะเนี่ยพี่น้อง บ่ได้ตั้งใจบ่ได้เจตนาแจ๊ะแจ๊ะมันเผ็ดด้วย ว่าเอาหอมมาแก้มนะแก้มมาลงละเผ็ดหลายพริก ผัก เผ็ดหลาย เผ็ดแต่สะใจเด้พี่น้อง เผ็ดแต่สะใจ นะสองไม้สองมือเลยพี่น้อง กินอยู่บ้านเราก็เป็นอย่าง โอ้ยภัตตาคารก็ล่อมือมาแล้วเด้อพี่น้องอย่าว่าจะอันยี่เลย บางอย่างอ่ะเราสั่งมากินบางทีโอ้ยใช้ช้อนมันก็บ่คือนะ มือละค่ะบ่อายใครได้พี่น้อง นะ คำได้โพด แซ่บ เผ็ดขนาดพี่น้อง ซื้อน้ำกินได้พี่น้อง น้ำโซดาก็บ่เอาเด้พี่น้อง บ่แซ่บ ในบ้านทำความสะอาดไปแล้วเด้พี่น้อง ข้างนอกเด้ ที่ คอนโดยายปาอยู่นี่เขาจะมีส่วนกลางเนาะ ที่ เขามาทำความสะอาดเด้พี่น้อง ต้องเสีย ให้เขาเด้ เขาจะเก็บเป็นเดือนหรือจะได้เพราะว่ายายปาบ่ค่อยรู้เท่าไหร่อ่ะ เขาจะมีคนมาทำความสะอาดทุกอาทิตย์อ่ะ เผ็ดก็ยังนี่นะเนาะเผ็ดก็ยังกินแม่นบ่พี่น้องของมันแซ่บ บางคนก็ว่าโอ้ยจันงาวเผ็ดก็ยังลูกยังกินแหมบ่เด้ <laughs> งาวก็งาวงาวแซ่บเด้พี่น้อง ฟันบ่มีเด้อพี่น้องกินจะแจ๊ะๆนิดนึงเด้อพี่น้องอย่าไปว่ามันเด้อ อย่าปาไปถอนฟันออกกับมดปาก รำคาญเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดตั้งแต่ไป ขูดหินปูนมานี่ฟันก็ห่างกินอย่างก็ติดฟัน แซ่บหลาย มันก็จะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะนิดนึง กินอย่างก็แจ๊ะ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 นะฟันบ่ค่อยมีฟันบ่มีมีน้อยมีนะมีน้อยพี่น้อง ใส่ฟันปลอมเมื่อเขาก็ไม่ได้กลัวกลืนลงคอคุณนะ <laughs> เป็นคนบ่มักฟันปลอม ก็เลยต้องใช้ลิ้นลิ้นมั่งฟันมั่งข้างหน้าเต็มเด้ข้างๆบ่มีเลยเด้พี่น้อง ใช้ข้างหน้าเคี่ยวเอา เผ็ด ไล่วัดดีจัง ทั้งขิงทั้งพริก แซ่บ เขากินเขาดูกันจ้วบจ้วบอยากดูได้กลัวเขามัก มันถ้าจะแซ่บนะ เปลือกกุ้งเป็นกองพี่น้อง ผักกาดแก้วนี่หวานแท้ๆน่ะ ผักกาดสีแดงๆนี่บ่ค่อยเท่าใดเด้อพี่น้อง ยายปลาบ่ค่อยมักเท่าใด แต่ซื้อมากินแล้วก็ยังว่านะ น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง บ่ห่อแล้วเด้อพี่น้อง เสียงดังหน่อยเด้อพี่น้องข้างนอกอะอากาศมันดีเด้ เขาก็ ตัดหญ้า ทางตึกเขา มันจะมีคอนโดหลายๆคอนโดที่ตรงนี้พี่น้อง คอนโดแบบราคาถูกราคาแพงอะไรเงี้ยน่ะ ราคาถูกก็จะอยู่ข้างหน้าป่ะนะ อยู่300กว่า แพงมาก็เป็นตึกของยูปาแล้วก็ยาวๆไปเลยตึกยาวเลย ยิ่งสูงยิ่งแพง ชั้นสูงสุดเลยนะพี่น้องยายปาเคยขึ้นไปดูแล้ว ทีแรกยายปาจะเอาชั้นบนเนี่ยจะย้ายอุ้ยหนู อยู่ชั้นบน สวย มันมองเห็นวิวไปหมดเลยเด้พี่น้อง แต่ มันนึกอีกทีเวลาเราไปซื้อของพี่น้องเอ้ย กูจะขึ้นไปถึงชั้นบน5ชั้นเนี่ยพี่น้อง บ่มีลิฟต์เด้ขึ้นบันไดอะ บ่ไหว บอกคุณตาบ่ไหว อยู่นี่แหละชั้น2นี่แหละ อยู่มา 25 ปีแล้วเด้อตึกเนี่ย คุณตาอยู่มาก่อน 10 กว่า 15 ปีเด้แล้วก็มาอยู่กับยายปลาอีก 10 ปีละนะ ที่จริงคุณตาก็มีบ้านอยู่พุ่นน่ะ แต่เปิ้นล้มละลาย <coughs> บ่อายแล้วเนาะพูดตรงๆให้ละพี่น้อง เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปเล่าให้ฟัง เอาคลิปนี้ก็ขอตัวลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อกุ้งหมดแล้วบ่มีอย่างเงียบๆเลยเหลือแต่เส้นหมี่ <laughs> นะต้นหอมผักชีเด้อพี่น้องโอ้ยเนาะน้ำจิ้มเหลือเด้อพี่น้อง <laughs> มาแบ่งเอาเด้อพี่น้องใครจะกิน <laughs> คลิปนี้ยายปลาขอตัวเด้อจ้าสวัสดีจ้า